สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Bang laea ขนมสดขนมพื้นบ้านอีกแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่เราห่างหายกันไปหลายวันนะทุกคนเพราะเราติดธุระทุกคนเราก็ปิดร้าน วันนี้ผมก็ได้มีขนมมาเสนออีกแล้วนะครับ คือเป็นขนมนี่ทุกคน ข้าวเหนียวแก้วหรือว่าข้าวเหนียวกวน สีเขียวนี่นะทุกคนเนาะมีงาด้วยทุกคน อร่อยมากครับขนมแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูก่อนนะทุกคนเนาะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนทุกคนบิสมิลลาห์ พลัดทุกคนพลัดเรียบร้อย รสชาติหวานนำทุกคนอร่อยมาก มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยทุกคน นี่เป็นขนมที่ ไว้ได้ทุกคนไว้ได้ พรุ่งนี้ก็กินได้ทุกคนอร่อยมาก หวานนำแล้วก็เต็มมาด้วยความมันกลมกล่อมรสชาติอร่อยสุดๆครับผม ขนมข้าวเหนียวแก้วหรือข้าวเหนียวกวนสีเขียวนี่ทุกคน มีวิธีการทำง่ายๆทุกคนผมจะบอกวิธีการทำง่ายก็ นี่คือมันทำมาจากข้าวเหนียวนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็ซื้อข้าวเหนียวมาแช่น้ำไว้ก่อนสักประมาณ 3 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงทุกคน แช่ข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็มาล้างให้ดี เสร็จทีนี้เราพาไปนึ่งทุกคน นึ่งประมาณ 30 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะทุกคนเนาะ ทีนี้พอข้าวเหนียวสุกเราก็ ยกลงมาทุกคน แล้วก็มาทำน้ำมัน ทำเป็นข้าวเหนียวหลบทุกคนข้าวเหนียวหลบ ใครรู้จักบ้างเนาะข้าวเหนียวหลบเป็นอย่างไรเนาะ นี่คือเอาน้ำกะทิทุกคนผสมน้ำตาลเกลืออะไรต่างๆตามสูตรของมันเลยเนาะครับ แล้วก็ ผสมกับข้าวเหนียวที่เรานึ่งเมื่อกี้ทุกคนข้าวเหนียวสุกแล้วก็กวนกวนกวนให้มันเข้ากัน ให้มันหนาสวยนะทุกคนเนาะอย่าให้เปียก อย่าให้เปียกจนเกินไปทุกคน เราดูเช็คดู เราหลบเหนียวเสร็จทุกคน ทีนี้เราไปทำน้ำเชื่อมมันทุกคนนี่น้ำที่มากวนนี่ เราปั้นใบเตยนะครับทุกคนเอาใบเตยมาปั้นให้มันละเอียดแล้วก็ คั้นเอาแต่น้ำมัน ทีนี้เอาแต่น้ำเสร็จ เรามาใส่น้ำตาลใส่เกลือตามสูตรนะครับแล้วก็พาไปตั้งไฟทุกคน พาไปตั้งไฟเคี่ยวน้ำตาลน้ำใบเตยเนี่ย ให้มันเหนียวทุกคนให้มันเหนียวเลย ให้มันเหนียวเสร็จทีนี้เราใส่ข้าวเหนียวที่เรา หลบไว้นะทุกคนเนาะ ที่เรา หลบกับน้ำกะทิเมื่อกี้ ใส่ลงไปเลยทุกคนแล้วก็ผัดบนไฟเนี่ยเปิดไฟอ่อนๆนะทุกคนอย่าเปิดไฟแรงเดี๋ยวไหม้ เราก็ผัดข้าวเหนียวจนว่ามันจะเหนียวเป็นขนาดนี้ทุกคนยืดเลยเหนียวเลย ทีนี้เราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะทุกคนเสร็จสิ้นเราก็ยกลงมา ตั้งในถาดกว้างๆเลยทุกคน เทในถาดเลย ทีนี้เราก็ มาปั้นทุกคน ปั้นแบบอุ่นๆนะทุกคนร้อนๆก็ปั้นได้ทุกคน ปั้นเนี่ยลูกขนาดนี้เนาะ4 ลูก 10 บาททุกคน ปั้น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 เสร็จเรียงในถาดเลยทุกคนแล้วก็เอางาขาวเนี่ยโรยไปเลย พืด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 โรยไปเลยทุกคน ทีนี้เราก็หยิบพอมันเย็นแล้วเนาะเราก็หยิบใส่ถุง ถุงละ10 บาทนะครับทุกคน นี่ทุกคนขนม Bang laea ที่ร้าน Bang laea ขายทุกวันทุกคน อร่อยมากทุกคนแล้วก็สามารถซื้อไปทำนู่หรีหรือว่าทำบุญต่างๆก็ได้ทุกคนเนาะ หรือว่าจะไปพาไปกินเล่นกินต่างๆมันไม่บูดทุกคนสามารถไว้ได้ โอเคครับทุกคนนี่คือขนมข้าวเหนียวแก้วหรือ ข้าวเหนียว ผัดนะทุกคนข้าวเหนียวสีเขียวเนี่ย หยาบทุกคนอร่อยสุดๆโอเคครับทุกคน นี่ครับ